Xiaomi Smart Band 8 Active เรียกว่าเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์สุดหรูในราคาที่ย่อมเยา ดีไซน์สวย ดูเรียบง่าย การใช้งานฟังก์ชันค่อนข้างเรียกว่าครบเลยนะครับ มีให้ใช้งานถึง 50 ฟังก์ชันเลยนะทุกคน standby ได้ถึง 14 วัน จะเป็นหน้าจอ 1.47 นิ้วนะครับ TFT Display นะครับ ฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับในโหมดสปอร์ตนี้ถึง 50 ฟีเจอร์เลยให้เราใช้งานแบบค่อนข้างครบ แล้วก็พวกโหมดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ standby แบตเตอรี่ได้ถึง 14 วันทุกคน กันน้ำได้ด้วยนะครับ เรียกว่ากันน้ำได้ชั่วคราว ก็ถือว่ามีฟีเจอร์แบบให้เราใช้งานเยอะ มีสีให้เราเลือกถึง 5 สีเลยนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนสายได้นะครับ แต่ว่าผมเอามาเป็นสีดำ มาดูอุปกรณ์ด้านในกล่องนะครับ ก็จะมีสายชาร์จนะครับ แต่ว่าไม่มีหัวอะแดปเตอร์มาให้นะ ต้องไปหาอะแดปเตอร์ที่มันเป็น 5 โวลต์ 1A นะครับ เป็น 5 โวลต์ 1A แล้วก็เป็นคู่มือ ก็คืออันดับแรกเราต้องมีบัญชีของ Xiaomi นะครับ ใครที่ไม่มี มือถือ Xiaomi ก็มีบัญชีแล้วก็ไปโหลดแอป Mi Fitness เปิดเครื่องมาแรกๆมันจะให้เราสแกน QR code แล้วก็สมัครของ Mi นะครับ บัญชีของ Mi นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ฟีเจอร์ในส่วนของการใช้งานนะครับ หลักๆ น่าจะเน้นใครที่กำลังหาสมาร์ทวอทช์นะครับ ราคาหลักร้อย แล้วเอามาออกกำลังกายนะครับ เน้นขับขี่จักรยานวิ่งจ็อกกิ้งอะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับหลายๆคนเลยนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ให้เราใช้งานพวกวัดอัตราการเต้นของหัวใจต่างๆนะครับผมแล้วก็ฟีเจอร์หลักๆค่อนข้างเยอะแล้วก็มัน standby ได้ถึง 14 วัน น้ำหนักค่อนข้างเบา ดีไซน์เรียบง่ายเรียบหรูนะครับ เปลี่ยนธีมได้หลากหลายแบบ เปลี่ยนธีมรูปภาพได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ในส่วนของการใช้งาน แล้วก็ฟีเจอร์ในส่วนของการควบคุมนาฬิกานะครับ การควบคุม เครื่องเล่นเพลงนะครับ การควบคุมเครื่องเล่นเพลง แล้วก็โหมดกล้องนะครับ ก็มีให้เราควบคุมได้ด้วยนะครับของสมาร์ทโฟนนะครับ วันนี้ก็เลยมา unbox Xiaomi Smart Band 8 Active กันให้ดูนะครับ เรียกว่าเป็นนาฬิกา แต่ว่านาฬิกาเรียบหรูเรียบง่ายในราคาหลักร้อยนะครับ มีฟีเจอร์ให้เราใช้งานถึง 50 ฟังก์ชันเลย การใช้งานนะครับ ถ้าเวลาเราวิ่งออกกำลังกายแบบนี้ ถ้ามันโดนแสงแดดค่อนข้างจัดเลยอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่ก็คือข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใครที่ไม่มีสมาร์ทวอทช์หรือบัญชีของ Xiaomi อาจจะต้องมาสมัครแล้วก็การใช้งานค่อนข้างสมัครค่อนข้างยากอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการกรอก Gmail สแกน QR code นะครับ ใช้เบอร์โทรอีกนะครับผมค่อนข้างหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครที่มีสมาร์ทวอทช์หรือบัญชีของ Mi อยู่แล้ว ก็การใช้งานก็ค่อนข้างง่ายเลย